ครับ หลังจากที่เราอัพโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการกดรีเซ็ตนะครับ ปุ่มรีเซ็ตก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับของ ESP นะครับ ESP 32 นะครับ ESP 32 แล้วก็กล้องนะครับก็จะหันมามองตัวนี้นะครับ เป็นวานอนนะครับ ปฏิทินเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวกล้องนะครับ ผมตั้งให้ เซตให้มองที่วานอนนะครับ ทีนี้พอร์ตที่เราจะเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราจะเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันก็จะเป็น192 นะครับ ขอปรับให้ชัดเจนครับ 192.168.43.162 พอร์ต 81 stream นะครับ ซึ่งจะเป็นพอร์ตที่เราจะเอาไปใช้ในแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่กล้องนั้นส่งเข้ามานะครับ ผ่าน IP Camera นะครับ ผ่านในส่วนของ เว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์ในส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถือว่า ESP ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ ก็เดี๋ยวนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะทำโปรเจกต์แบบนี้ หรือว่าอยากจะทำกล้องแบบนี้ให้กับหุ่นยนต์ก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ